ครับ สวัสดีครับ ผมนายสรชัยภูลใบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ exercise ที่ 25 ต่อจากเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับ เนื่องจากทำไม่ทันนะครับ โดย exercise ที่ 25 นี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับไอ้ tolerance and surface roughness นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ เราก็จะเลือกไปที่ตัวนี้เลย คลิกไปที่ตรงนี้ เปลี่ยน tolerance and precision นะครับ จาก none ให้เปลี่ยนเป็น fit และกำหนดตรงนี้นะครับ ให้อยู่ที่ H7 นะครับ แต่เนื่องจากผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ก็มันจะขึ้นแบบนี้ จากนั้นกดติ๊กถูก พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ตารางตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ข้อความตรงนี้นะครับ โดยตารางเราจะเอามาจากของในส่วนหน้าก่อนๆนี้นะครับ ที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่อยู่ที่มอนะครับ คลิกเข้าไป ก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับ โดยการก๊อปเราจะกด Shift Shift ค้างไว้ แล้วก็คลิกไปที่ 2 ตัวนี้นะครับ จากนั้นกด Ctrl C กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ หน้านี้ แล้วก็ Ctrl V มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เราทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค พอได้หน้านี้แล้ว เราจะมาใส่ตัวเลขนี้ใหม่ จาก 22 นะครับ ให้เราปรับเป็น 16 นั่นเอง แบบนี้ ใส่ไปที่ 16 นะครับ ตรงนี้ก็ปรับจาก 22.021 ให้กลายเป็น 16.018 นะครับ แบบนี้ ด้านล่างก็เช่นกันนะครับ ปรับเป็น 16.000 นะครับ 03 ตัวนะครับ โอเค พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราก็จะมาใส่ตัวนี้นะครับ สักครู่ ใส่ตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันอยู่ใน annotation นะครับ อ๋อ ใส่ surface finish นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ใส่ตรงนี้อยู่ที่ 0.8 นะครับ แล้วเราก็จะทำการวาง คลิกตรงนี้ ถ้าสมมติว่ากด ESC กัน ถ้ามันคว่ำหัวแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคใช่ไหมครับ ก็ให้เราเลื่อนออกมาได้นะครับ มันสามารถเลื่อนออกมาได้เลย หรือถ้าเราไม่ชอบการที่มันคว่ำหัว เราจะทำไง ให้เรามาดูที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตอนแรกมันอยู่ที่ช่องที่ 3 ใช่ไหมครับ ให้เรามาเลือกที่ช่องที่ 1 มันก็จะพลิกกลับขึ้นไปข้างบน หรือถ้าเราอยากให้มันเอียงข้าง ก็ให้กดไปที่ช่องที่ 2 มันก็จะเอียงข้างแบบนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้ตัวที่ 1 นะครับ เพราะว่ามันดูสบายตาดี โอเค พอได้ Surface ตัวนี้ปุ๊บ ให้เรามากำหนดตรงนี้นะครับ มุมขวาบน ก็เหมือนเดิมครับ ให้เราไปก๊อปมา อันนี้ ก๊อป กด Ctrl C จากนั้นกลับไปที่งานเดิม คลิกซ้ายตรงนี้หนึ่งที แล้วก็กด Ctrl V วางไว้นะครับ พอได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ให้แก้เป็นหายไปหมดเลย สักครู่นะครับ ให้ปรับเป็น 0.8 ตามที่เราได้กำหนดตรงนี้ไว้นะครับ นี่ครับ โอเค จากนั้นจัดหน้าต่างให้ดูเรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับงานในส่วนของ part ที่ 25 ก็จะมีรูปนี้ รูปที่ 1 รูปที่ 2 นี่นะครับ ข้อมูล รูปที่ 3 ก็คือรูปนี้ แล้วก็รูปที่ 4 ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เราจะทำการกดรีวิวก่อน แล้วก็กดเซฟแบบนี้ โอเค เท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ